ขออนุญาตรีวิวเหรียญไข่ปลาหกห้านะครับ ซึ่งจัดสร้างขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรามาดูว่าความสวยงาม อันนี้เป็นของครูต้นที่ประมูลมาในเพจนะครับของเสี่ยนายคาร์ดิโอนะครับ ก็เป็นการสู้ในไลฟ์นะครับ ประมูลมาได้เป็นเนื้อเงินนะครับ ซึ่งเนื้อเงินเนี่ยเป็นเนื้อที่เขาเรียกว่ามีราคาที่สุดนะครับ วันนี้เสี่ยนายได้ส่งจัดส่งมาให้แล้วนะครับ เป็นเนื้อเงินมาดูความสวยงามครับ รุ่นนี้จัดสร้างห้าสิบเหรียญนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาจีวร ด้านหน้าเป็นลงยาจีวรนะครับ นี่ครับดูความสวยงามครับ โอ้โห มาดูด้านหลังครับ ลงยาจีวรพัดยศอีกต่างหากครับ เลขโค้ด number ห้าสิบเป็นเหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญสุดท้ายในรุ่นนี้นะครับ ในพิมพ์นี้นะครับ ในพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ดูรายละเอียดนะครับ ดูครับความสวยงาม โอ้สวยมากครับเหรียญนี้ สมราคาจริงๆครับเนี่ยครับดูหน้าหลวงพ่อเนี่ยคมชัดมากนะครับ นี่เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ เนี่ยพระอย่างหนาเลยครับเหรียญเนี่ยครับ ขอบเหรียญนะครับ ลงยาจีวรมีห้าสิบเหรียญเท่านั้นนะครับ พิมพ์นี้นะครับ มีห้าสิบเหรียญบนโลกใบนี้นะครับ ตอนนี้อีกหนึ่งเหรียญเนี่ยอยู่ที่ครูต้นนะปัจจุบันเนี่ย แต่จริงๆแล้วเหรียญเนี่ยพี่ชายนะครับ ได้มาขอแบ่งปันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงปู่นะครับ ของหลวงพ่อพัดนะครับ ผมก็ให้ไปนะครับ ในราคาที่ปิดมาในไลฟ์นะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าให้เป็นเอาเป็นว่าเป็นของขวัญวันเกิดของพี่เขาแล้วกันนะครับ คือราคาเนี่ยไม่ได้บวกไม่ได้บวกเพิ่มไม่ได้อะไรเลยนะครับ เป็นราคาที่ปิดมาในไลฟ์เท่าไหร่ผมก็ให้ไปเท่านั้น จริงๆแล้วราคาเหรียญเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาเนี่ยหมื่นหมื่นถึงหมื่นสองพันถ้าเป็นถ้าอย่างเงี้ยครับ ในสภาพที่สวยงามขนาดนี้น่าจะอยู่ที่ราคาน่าจะหมื่นหมื่นสองนะครับนะครับ รุ่นนี้จะอยู่เล่นหากันอยู่ประมาณ แปดพัน ถึง หมื่นสองพัน นี่นะครับ นี่เป็นโอ้โหองค์นี้เป็นองค์สุดท้ายนะครับ เป็นเลขโค้ดเลขสุดท้ายเลย ความสวยเนี่ยไม่ต้องบรรยายเลยครับเนี่ยครับต่อโค้ดงองูตรงห่วงนะครับเนี่ยตรงห่วงเนี่ยนะครับ จะมีโค้ดงองูอยู่นะครับ หมายถึงเงินนะครับ เนื้อเงินลงยาจีวร เหรียญนี้ผมท้าได้เลยว่าไม่ ไม่น่าเกิน สิ้นปีนี้ราคาน่าจะ ขยับขึ้นไปอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ไม่เกินสองปีราคาน่าจะกระโดดก้าวกระโดดไปอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท เพราะสร้างน้อยครับ ความสำคัญคือสร้างน้อยแล้วก็สวยมากนะครับ หลังพัดยศดูครับ รายละเอียดโอ้โห ทีมงานผู้จัดสร้างเนี่ย สร้างออกมาได้วิจิตรจริงๆครับ เป็นเงินบริสุทธิ์เงินเพียวลงยานิดๆหน่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ นะครับ นี่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับใน YouTube ของครูต้นนะครับ เพจครูต้นนะครับก็จะพามาดูเหรียญรุ่นต่างๆอันนี้เป็นเหรียญ ไข่ปลาหกห้านะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ